สวัสดีครับดูกับผมอุยอุดรพาเพลินกันเลยนะครับ มาเมื่อนี้อุยอุดรพาเพลินนะครับ มามอบบทกลอนถึงซึ่งนะครับ กับโลกซึมเหล้านะครับของอาจารย์ลำเพลินวงศกรนะครับคลายเครียดคลายหนาวต้านโควิด-19 กันเด้อนะครับคืนความสุขให้ผู้นุในการค้าการขายด้วยเนื้อกินของอุยอุดรพาเพลินทุกๆคนทุกๆท่านผู้เขารับชมกันเลยนะครับรวมถึง FC นะครับช่อง YouTube อุยอุดรพาเพลินทุกๆท่านกันเลยนะครับผู้เขารับชมติดตามโดยดีเสือมานะครับแต่ปี 63 จนมาปี 64 นี่เด้อนะครับก็ขอขอบคุณทุกๆท่านผู้รับชมติดตามนะครับ คลิปทุกคลิปทุกวิดีโอนะครับที่อุยอุดรพาเพลินได้ไปถ่ายทำมานะครับให้พ่อพี่น้องได้เขารับชมนะครับฝากไว้จะหน่อยเด้อ ขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับผู้นั้น นะครับในการค้าการขายเนี่ยนะครับในอยู่ในกินเนาะผู้รับชมติดตามแต่ละคลิปแต่ละคลิปที่อุยอุดรพาเพลินได้ถ่ายทำมานะครับ ขอเป็นกำลังใจนะครับให้ผู้ทำการทำงานนะครับทั่วโลกทั่วฟ้าเมืองไทยรวมถึงชาวอุดรทุกๆท่านขอพ่อพี่น้องนะครับ สู้ไปพร้อมกันเด้อกับอุยอุดรพาเพลินนะครับ ฝากไว้จะหน่อยกันเลยนะครับบทกลอนนี้นะครับมอบให้ผู้มักถอนนะครับ ฝากไว้จะหน่อย ไว้กลางคนวัยรุ่นก็ดีเนาะไว้ท้องก็ดีนะครับฝากไว้จะหน่อยกันนะครับ ความเครียดนี่นะครับต้องหาแนวระบายป่ะครับ เนาะครับเนาะนะครับ ต้องหาแนวระบายเนาะครับเนาะฝากไว้จะหน่อยกันแหละครับคือเราคือเบียร์ระบายได้นะครับเนาะความเครียดนะครับเครียดกันทุกคนนะครับฝากไว้จะหน่อยนะครับเมื่อนี้อุยรอนพระเพื่อนก็เลยมามอบบทกลอนถึงซึ่งนะครับกับโลกซึมเหล้านะครับของอาจารย์ลำเพลินวงศกรนะครับที่ยังดังอยู่ในตอนนี้กันแล้วครับซิงเกิลใหม่ล่าสุดนะครับในการซ้อมเสียงลงมีน้องสาวของวิวรอนพาเพื่อนกันนะครับมอบให้มีบอกแค้นนะครับทั่วฟ้าเมืองไทยนะครับ รวมถึงชาวอุดรทุกๆท่านกันเลยครับกับวิวดอนพาเพลินทำการซ้อมเสียงลงมีน้องสาวในมื้อนี้กันแล้วนะครับเชิญครับ วัยรุ่นนะครับรวมไปถึงวัยกลางคนวัยทองนะครับผู้ได้ลองได้ลองซอยวิวดอนพาเพลินนี่เด้อนะครับ มอบให้ FC นะครับผู้ มักถอนนะครับมักแก่นะครับยำคำยำแรงเด้อนะครับ ลืมแฟนเก่าบ่เลยก็เลยเสร็จไปเข้าในกูเกิน อยากสิลืมแฟนเก่าเหลือเกินต้องเสิร์ชหาคำว่าจังได้ บ่อยากเหลือเศษซากความหักอุกอังคาอยู่ในใจ ต้องเฮ็ดจังได้ยังสิลืมเจ้าได้สักที เย้ สิให้เมาดีกี่ไปอีกกี่หาย สิให้นอนห้องไห้ไปอีกกี่หน คนบ่มีหัวใจ เมาให้ตายเจ้าก็บ่รู้ตนชีวิตกว่าสิมอง คืนแห่งความเหงา ว เย้ จนอายเป็นโรคซึมเหล้าขาดเหล้าแล้วมันสิเหงาเหงาแล้วแล้วมันติดสาวสาเหตุก็เป็นย้อนเจ้า เอาหัวใจอายไปย่ำยีเป็นโรคซึมเหล้าอาการบ่ค่อยสู้ดีบ่มีหอดสมาธิสิหายใจให้หม่อมคืนนี้ คันบ่มีดีกรีคงสิตายไปแล้วหูปอง ขอบคุณนะครับสำหรับผู้อุดหนุนในการค้าการขายนะครับได้อยู่ในกินโฮอยู่ดอนเพื่อนนะครับ โดยดีเสียมาทุกๆท่านกันเลยนะครับ ชาวกิ่งอำเภอเมืองจังหวัดอุดรธานีของเรากันเลยนะครับทุกๆท่านกันเลยนะครับขอบคุณขอบคุณในหลายเด้อนะครับขอบคุณครับ ไข้เครียดนะครับไข้หนาวต้านโควิด-19นะครับฝากไว้จะน้อยกันเลยนะครับ บทก่อนนี้นะครับมอบให้ FC ผู้มักถอนนะครับเอาไปลองช่วยหน่อยเร็ว เย้ ขอบคุณครับสำหรับวัยรุ่นผู้ประลองซอยนะครับ ไปอีกกี่หน คนบ่มีหัวใจ เมาให้ตายเจ้าก็บ่รู้ตนชีวิต กว่าสิมอม คืนแห่งความเหงา เย้ จนอายเป็นโรคซึมเหล้าขาดเหล้าแล้วมันสิเหงาเหงาแล้วแล้วมันที่สาวสาเหตุก็เป็นย้อนเจ้า เอาหัวใจอายไปย่ำยีเป็นโรคซึมเหล้าอาการบ่ค่อยสู้ดีบ่มีหอดสมาธิสิหายใจให้มอมคืนนี้ คันบ่มีดีกี่คงสิตาย โลกซึมเราขาดเราเรามาสิเหงาเหงาแล้วเรามาที่สาวสาเหตุก็เป็นย้อนเจ้า เอาหัวใจอายไปย่ำยีเป็นโรคซึมเราอาการบ่ค่อยสู้ดีบ่มีหอดสมาธิสิหายใจให้มอมคืนนี้ คันบ่มีดีกี่คงสิตายไปแล้วหูปอง ย้อนเมาดีกี่ ก็เลยตาย เป็นโรคซึมเหล้า สวัสดีครับ ขอบคุณสำหรับผู้เขารับชมทุกๆท่านเลยนะครับสำหรับในมื้อนี้นะครับในการซ้อมเสียงลุยลงเศร้าของวิวดอนผ้าเพื่อนนะครับทางช่อง YouTube วิวดอนผ้าเพื่อนกันเลยนะครับขอบคุณทุกๆท่านเป็นอย่างสูงเลยนะครับขอบคุณครับ รวมไปถึงผู้ในการค้าการขายก็ดีเด้อนะครับ โอเออุดรพาเพลินนะครับได้ทำการซ้อมเสียงลองมิกลองซาวด์ในมื้อนี้นะครับ คือคืนความสุขนะครับให้พ่อพี่น้องผู้ในการค้าการขายในแนวกินของโอเออุดรพาเพลินนะครับโดยดีเสอมาขอขอบคุณขอบคุณทุกท่านเป็นอย่างสูงเลยนะครับรวมไปถึงผู้เข้ารับชมติดตามทางช่อง YouTube โอเออุดรพาเพลินนะครับก็ขอขอบคุณขอบคุณทุกท่านเช่นเดียวกันนะครับ ขอเป็นกำลังใจพ่อพี่น้องนะครับอีกครั้งหนึ่งนะครับผู้ทำการทำงานนะครับทุกหม่องทุกบ่อนทุกที่หนทางกันแหละนะครับ รวมถึงชาวอุดรเมืองไทยกทมนะครับทั่วฟ้าเมืองไทยรวมไปถึง ทั่วโลกกันเลยนะครับฝากไว้จะหน่อยในการซ้อมเสียงวิลองเศร้านะครับให้กำลังใจพ่อพี่น้องผู้ทำการทำงานผู้สู่การสู่งานนะครับทุกๆท่านกันเลยนะครับ สู้ไปนะครับพร้อมกันเด้อกับโอเออุดรพาเพลินนะครับโอเออุดรพาเพลินก็ทำงานไปพร้อมนะครับค้าขายไปนำนะครับก็ คือจังพ่อพี่น้องนะครับไปทำการทำงานนะครับ อยู่ หม่องใดก็ตามสร้างนะครับเมืองนอกเมืองนานะครับเมืองไทยกทมนะครับหรือชาวอุดรนะครับ ก็ ขอให้พ่อพี่น้องสู้ต่อไปพร้อมกันกับโอเออุดรพาเพลินเด้อนะครับ เฮายังมีลมหายใจอยู่นะครับเฮาต้องสู้ต่อไปนะครับเพื่อประโยชน์สุขของครอบครัวนะครับคนอยู่ข้างหลังคือพ่อแม่นะครับปู่ย่าตายายน้องนุ่งลูกหลาน หรือลูกหรือเมียของเฮากันแหละนะครับฝากไว้กันแล้วกันนะครับ กับการซ้อมเสียงลงมีลองเศร้าในมื้อนี้นะครับโอเออุดรพาเพลินก็บ่อยากบ่หลายอย่าห่างนะครับ บ่อยากบอกกับมินบ่แคนแฟนหมอลำหมอลำหลายปานใด รับในมื้อนี้นะครับโอเออุดรพาเพลินสิขอจบคลิปนี้นะครับไปเพียงซ้ำนี้กันแล้วนะครับคืนนี้ขอให้พี่น้องนะครับขอให้พ่อพี่น้องนะครับมีความสุขความเจริญนะครับนอนหลับฝันดีนะครับ ถูกหวยรวยเบอร์ ทุกๆท่านกันแล้วนะครับในมื้อข้างหน้าต่อๆไปนะครับ ขอให้นะครับ คุณพระศรีรัตนตรัยคุ้มครองนะครับปกปักรักษานะครับให้ โรคร้ายนะครับที่เข้ามาในเมืองไทยในปัจจุบันนี้ในตรงนี้ในปี64นี่นะครับให้ออกไปนะครับ จาก โลกของเฮาเด้อนะครับให้พ่อพี่น้องมีความสุขความเจริญสุขภาพแข็งแรงแข็งแรงทุกๆคนทุกๆท่านกันเลยนะครับโอเออุดรพาเพลินขอจบคลิปนี้ไปเพียงซ้ำนี้กันเลยนะครับ โอเออุดรพาเพลินขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับราตรีสวัสดิ์นอนหลับฝันดีทุกๆคนทุกๆท่านกันเลยนะครับสวัสดีครับครับผม ครับ